ฮัลโหลแกพูดนะคะ วันนี้มา <coughs> สอนพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ การสนทนาเกี่ยวกับการสอบถามที่อยู่นะคะ ไม้กับนะคะ อันนี้เก็บเอาบทสนทนามาฝึกพูดนะคะ ไม้เขาถามแอนนานั่นแหละ เขาก็ทักทายกันนะคะ ไม้ก็ก็ Bonjour je m'appelle Mike Bonjour je m'appelle Mike Bonjour แปลว่าสวัสดีนะคะ Je แปลว่าฉันผมนะคะ m'appelle ไมค์ก็เป็นไม้นะคะ ชื่อไม้อะแหละ สวัสดีครับ ผมไม้ครับ ผมชื่อไม้อะครับ แอนนาก็ Bonjour je m'appelle Anna Enchantée ไม้ Bonjour je m'appelle Anna Enchantée ไม้ Bonjour สวัสดีค่ะ Je m'appelle Anna ฉันชื่อแอนนานะคะ ฉันแอนนานะคะ Enchantée ก็คือ ยินดีที่ได้รู้จัก ไม้ก็ชื่อไม้ Enchantée ไม้ ยินดีที่ได้รู้จักนะไม้ ไม้เขาก็พูด Enchantée Enchantée madame D'où venez-vous ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับ คือคุณผู้หญิงนะคะ แล้วก็เขาก็ถามไปว่า คุณวนามาจากไหนจากครับ D'où venez-vous คือคุณตอบแอนนาตอบว่าแอนนาแอนนานะคะ ตอบว่า Je viens d'Angleterre แปลว่าประเทศอังกฤษนะคะ viens แปลว่ามาจากนะคะ d'Angleterre <laughs> แปลว่าประเทศอังกฤษอะแปลว่าประเทศอังกฤษอะ Je แปลว่าฉัน viens แปลว่ามาจากฉันมาจากประเทศอังกฤษฮะ d'Angleterre ออกเสียงเป็นฝรั่งเศสอะ <laughs> ไม่เขาก็ถามว่าอยู่เมืองไหนครับ Où habitez dans quelle ville? Où habitez dans quelle ville? Dans quelle ville? อยู่เมืองไหนครับ แอนนาก็ตอบ Je vis à Je vis à Londres ก็คือ Londres แปลว่าลอนดอนนะคะ ฉันอยู่ลอนดอนนะคะ Je แปลว่าฉัน vis อยู่ vis แปลว่าอยู่ à Londres ลอนดอนนะคะ ฉันอยู่ลอนดอน Et vous? Vous venez vous vous venez d'où? <laughs> เป็นอะไรที่ <laughs> เอาใหม่นะคะ take take ใหม่ แอนนาเขาก็ตอบ Je vis à Londres ฉันอยู่ที่ลอนดอนนะคะ Et vous? Vous venez vous? Et vous แปลว่าแล้วคุณล่ะ แล้วคุณล่ะไหม อ่า เขาถามไหมนะคะเนี่ย Et vous แล้วคุณล่ะ Vous venez d'où? ว่ามาจากไหน แล้วคุณล่ะอยู่ที่ไหน นั่นแหละมาจากไหนแหละ อ่า ไมค์เขาก็ตอบว่า Je viens de New York มาจากนิวยอร์กครับ Je viens de New York Viens de แปลว่ามาจากนะคะ Je แปลว่าฉันนะผม นิวยอร์กก็เมืองนิวยอร์กอเมริกานะคะ Je viens de New York ผมมาจากอเมริกา เอ้ย นิวยอร์กครับ แอนนาก็ อืม Où habitez-vous maintenant? Où habitez-vous maintenant? แปลว่า อืม habiter แปลว่าพักอาศัยนะคะ Où Où habitez-vous maintenant? Maintenant แล้วคุณพักอาศัยอยู่ที่ไหน Habiter แปลว่าพักอาศัยอะค่ะ ไมค์ก็ตอบ J'habite chez mon grand-père. J'habite grand-père grand grand-père ต้องเห็นใจ <coughs> ถ้าคนไม่ได้เคยฟังภาษาฝรั่งเศสที่ <coughs> มีหวังได้ ถามว่าแกพูดอะไรวะ <laughs> เนี่ยแกพูดภาษาฝรั่งเศสอยู่นะ ไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น J'habite แปลว่า อ๋ออ๋อ J'habite chez mon grand-père ก็มันอ่านว่า grand-père พี่ชาย พี่ชายคนโตนะคะ Habite <coughs> มันจะเขียนทับศัพท์กันนะมันอ่านแล้วเก็บเอา จะ habite นั่นแหละ แต่ว่าเออก็แปลว่าฉัน ผมพัก มันอ่าน จะ habite chez mon grand-père เขียนนะมันแปลว่าผมมาแหละ อืม ผมอ่าพักอาศัยอยู่กับพี่ชายครับ อืม มันแปลอย่างนี้ไปเลย <laughs> เอาไว้เดี๋ยวเขียนให้ดูนะคะ ก็ฝึกพูดด้วยกันภาษา มาดูคัมภีร์หนังสือ <laughs> พูดฝรั่งเศสเป็นเร็วฮะ จะพูดได้ก็ต้องพูดบ่อยๆนะคะเนี่ย <laughs> จริงไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกล้องมันอย่างนี้อ่ะ หมดเวลาเรียนภาษาฝรั่งเศสแล้ว <laughs> ถึงเวลา ขายของของ ขายเสื้อนะคะ สีขาวนี่แก้วก็ใส่นะคะ อ่าให้ดูดีสิ รีวายอะค่ะ เสื้อสีขาวไซส์ L ชื่อเสื้อรีวายอะค่ะ อืม ใส่ถุงให้ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรี ไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรีแล้วก็ ส่งฟรีเคอรี่นะคะ <laughs> เอาอันนี้กล้องมันมัวเลย <laughs> ดึกแล้วทุกคนอาจจะนอนน้ำโฮวันนี้เขาเคอร์ฟิววันแรกนะคะเซเว่นปิดสี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะ อืม ก็ขอให้ ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ Have a good night dream นะคะ <laughs> ไปแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเก็บมาไลฟ์ใหม่นะคะ <laughs> ไลฟ์ไปไลฟ์มาหน้าเหมือนแมว <laughs> บ๊ายบายค่ะ